ได้เน้นด้านนี้นะครับผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้คือท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุด นะครับที่เป็นผู้อำนวยการทางศูนย์สั่งการชายแดนเนี่ย ลงไปยังศูนย์สั่งการชายแดนทุกจังหวัด นะครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยในการปฏิบัติเนี่ยในพื้นที่เนี่ยได้รับนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ดำเนินการอยู่แล้ว ท่านรองนายกก็มาเน้นตั้งแต่แนวชายแดนเลยว่าจะต้องร่วมกันทำงานบูรณาการ ไม่ให้มีการรั่วเข้ามาของทั้ง การลักลอบเข้าเมืองและแรงงานผิดกฎหมายเนี่ยมันจะรวมทั้งการค้าผิดกฎหมายจะต้องไม่มีเข้ามานะครับลงเข้ามาพื้นที่ตอนในเลยนะครับในวันนี้ก็เป็นการเน้นในเรื่องนี้นะครับ
เรามีการขอความร่วมมือพื้นที่ปลายทางนะคะ อย่างเช่นที่แรงงานจะเข้ามา
ครับ ครับก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้เน้นว่า ผู้ที่ ประกอบการต่างๆเนี่ยจะต้องไม่มีความต้องการที่จะใช้แรงงานเพราะขณะนี้แรงงานเนี่ยเราถือว่า เราได้ขึ้นทะเบียนหมดแล้วของเก่าเราก็ขึ้นอยู่นะครับ ของใหม่ที่เพิ่งทำเมื่อเร็วๆนี้ร่วมกันก็ 700,000 กว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องไม่มีแรงงานที่ไม่มี การขึ้นทะเบียนเนี่ยไม่มีโดยเฉพาะคนเข้ามาใหม่เนี่ยจะต้องไม่มี นะทางรัฐมนตรีแรงงานก็เตรียมที่จะดำเนินการตามกฎหมาย สูงสุดนะครับเพราะว่า ถ้ายังมีความต้องการและมีกระบวนการเอาเข้ามา อีกฝ่ายก็ต้องไปไล่จับเนี่ยนะ โดยหน้าที่ต้องทำ แต่ท่านรองนายกสั่งให้สร้างความเข้าใจกับผู้ประกอบการ ให้เห็นกับภัยที่จะเกิดขึ้นในช่วงของ การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ย โควิด -19 เนี่ยนะครับว่าจะต้องไม่มีแรงงานที่ไม่ได้ผ่านการ ดำเนินการตามขั้นตอนเข้ามานะครับเพราะว่า เมื่อนำ โรคเข้ามาแพร่ระบาดเนี่ยมันส่งผลกระทบ ทั้งประเทศอย่างที่ทุกคนทราบนะครับตอนนี้ก็ทางกระทรวงแรงงานก็คงจะต้องไป ประชุมเห็นท่านจะเตรียมประชุมอยู่แล้วนะครับกับทางฝ่ายภาคเอกชนเขา นะครับแต่ทางชายแดนเนี่ย ก็จะต้องบูรณาการเต็มที่ท่านผู้ราชการจังหวัด โดยอำนาจของศูนย์สั่งการชายแดน ดังกล่าวนี้กับท่าน ในฐานะที่เป็นกรมรจังหวัดเนี่ยก็จะต้อง เข้มงวดนะครับ ก็ได้มีการ กำหนดมาตรการความรับผิดชอบว่า จะต้องประเมินสถานการณ์ต้องปรับแผนแล้วถ้ามันทราบว่าเข้ามาทางใดเนี่ยเมื่อสอบสวนไปแล้วเนี่ย ก็จะต้องหาได้ว่าเกิดจาก แผนไม่ดี เจ้าที่บกพร่องเจ้าที่หย่อนยานหรือเจ้าที่มีส่วนร่วมต้องชี้แจงได้นะครับ
บทลงโทษหลังจากนี้ไป
เต็มอำนาจท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีตรวจ ทุกอย่างถ้า ตรวจสอบ แล้วก็มี ความบกพร่องโดยเฉพาะยิ่งเลยถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการเนี่ย ท่านก็ลงทั้งทุกอย่างตามกฎหมาย นะครับ
ค่ะอันนี้กรณีสายพันธุ์กาตาร์ที่มาจากมาเลเซีย มาจากทางธรรมชาติไหมคะ แล้วก็สิ่งที่นราธิวาส
อันนี้เป็นสิ่งที่จริงๆในที่ประชุมก็อยากทราบนะว่า ทั้งหมดที่มันเข้ามาได้มันเข้ามาทางใดอย่างไรนะครับก็ ผมก็คงจะให้หาทาง ก็เคยได้สั่งการนะให้สืบสวนมาเข้ามา หลุดเข้ามาได้เนี่ยหลุดเข้ามาได้เพราะเหตุใด เพราะ การวางกำลังเราหรือแผนของเรายังมีจุดโหว่ หรือเจ้าที่ของเรา ยังหย่อนยานหรือเจ้าที่เรามีส่วนร่วมกันแล้วแต่ นะครับก็ผมก็พยายามให้หานะครับไม่ว่าจะสายพันธุ์อะไร เขาไม่ได้พูดสายพันธุ์วันนี้เขาพูดถึงการรั่วเข้ามาของแรงงานกับผู้หลบหนีเข้าเมืองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นนะ มันต้องไม่ให้มีเกิดขึ้นนะครับ เอาละมั้ง
ค่ะ